สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้อ้อยอิงเขานะคะ จะมานำเสนอเมนู เห็ดหอมสดผัดกุ้งน้ำมันหอยนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เห็ดหอมสดนะคะนำไปทำความสะอาดล้างให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้พอมีเวลาเราก็จะมาทำเพื่อความสวยงามนะคะ ประมาณนี้ ต้นหอม หั่นประมาณนิ้วหนึ่งนะคะ กระเทียมสับ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ผงปรุงรส น้ำมันหอยนะคะ อันนี้จะเป็นกุ้งค่ะ ล้างทำความสะอาดผ่าหลัง เอาเส้นดำออกเรียบร้อยนะคะ อันนี้น้ำมันสำหรับผัด เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นใส่น้ำมันลงไปก่อนนะคะ ใช้น้ำมันมะกอกค่ะวันนี้ นี่นำกระเทียมลงไปผัดเลยนะคะ ใช้กระเทียมไทยผัดนี่มันจะหอมมากเลยนะคะ นำกุ้งลงไปเลยค่ะ อันนี้เราจะไม่ผัดกุ้งให้สุกมากนะคะ นำเห็ดหอมลงไปเลยค่ะ ขอปิดฝาไว้แป๊บนึงนะคะ ให้เขาระอุอยู่ข้างในนั้น จะได้สุกเร็วๆ อ้าว เดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไปก่อนนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส น้ำตาลทราย ทีนี้เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ผัดเห็ดหอมเราจะไม่ใส่น้ำนะคะ เพราะว่า ในเห็ดนี้มันเขาจะ อมน้ำอยู่แล้วอะค่ะ เดี๋ยวขอชิมรสชาติก่อนนะคะ โอเค พอดีเป๊ะเลยค่ะ ทีนี้เรา ก็มาโรยด้วยนี้นะคะ ต้นหอมนะคะ เป็นเมนูที่ทำทานกันง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งเลย นี่นะคะ น่าทานไหมคะ ถ้าถูกใจยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ